สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนไทยในเกาหลีใต้บายนิสา ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นิทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนมาทำกิมจิสูตรง่ายๆสบายๆสไตล์นิสากันนะคะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะว่ามีอีหยังกันแน่ หลังจากที่ได้วัตถุดิบต่างๆมาแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเอาผักกาดขาวมาหั่นแช่น้ำเกลือไว้ก่อนเลยค่ะ วิธีหั่นผักกาดขาวก็แล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามสะดวกเลยจ้า กิมจิวันนี้เราจะทำกิมจิแบบสดๆจ้า ทำแล้วพร้อมทานได้เลยเด้อ พอหั่นผักกาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเกลือโรยลงไป แล้วก็เติมน้ำ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าผักจะสลด ในระหว่างที่รอผักกาดแช่น้ำเกลือสลดนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงเครื่องปรุงที่จะใส่ในกิมจิค่ะ หั่นแครอทต้นหอมขิงปั่นกระเทียมปั่น เตรียมไว้รอโลดเด้อจ้า ตอนที่เราหั่นเครื่องเคียงนะคะทุกคนอย่าลืมแวะมาเปลี่ยนอิริยาบถให้ผักกาดขาวสักนิดนึงเพื่อให้โดนน้ำเกลือได้ทั่วถึงนะคะจากนั้นเราก็เทน้ำเกลือที่แช่ผักกาดขาวทิ้งไปแล้วก็รอให้ผักกาดขาวสะเด็ดน้ำแป๊บนึงพอผักกาดขาวของเราสะเด็ดน้ำแล้วก็พร้อมทำขั้นตอนต่อไปได้เลยเด้อ อันดับแรกเราก็ใส่พริกป่นลงไปเลยจ้าใส่ทีละนิดก่อนนะคะไม่พอเราค่อยเติมลงไปได้จ้าตามด้วยขิงปั่นกระเทียมปั่นผงชูรสน้ำปลาสำหรับทำกิมจิน้ำเชื่อมเครื่องปรุงรสไม่มีสูตรตายตัวนะจ้ามีแต่สูตรตะกะค่ะกะว่ามันจะอร่อยก็ใส่มันลงไปโลด ใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็ซาวซาวเบิ่งอีกจักน้อย ถ้าสีมันจืดจืดไปก็เติมพริกป่นลงไปอีกสักนิดนึง ส่วนเครื่องเคียงมีอีหยังก็ใส่ลงไปโลดวันนี้นี่มีแครอทกับต้นหอมจ้าหรือใครจะใส่สาลี่ลงไปด้วยก็ได้นะกะแซ่บคือกันจ้าพี่น้อง ใส่เครื่องครบแล้วก็ซาวซาวเบิงพี่น้องแล้วก็ซิมเบิงขาดเอียงก็เติมลงไปโลดค่ะ แซ่บแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้าทุกคนโอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บขนาดแซ่บกระดอกกระเดือแซ่บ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  เสร็จแล้วก็ขึ้นโต๊ะเลยจ้า นางเอกของเราวันนี้ก็คือกิมจิที่ทำเสร็จไปเมื่อกี้ ส่วนพระเอกก็คือหอยนางรมสดๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจวดจาดฟาดเปี่ยงไปเลยจ้า วันนี้เว้าแล้วกันน้ำลายแตกสวดสวดอยู่ค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างลงมือเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยคลิปการกินหอยนางรมกับกิมจิเลยก็แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย